คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียสิพาไปเปิดตัว เซียนท่านใหม่เด้อค่ะ เพิ่นก็โทรมาบอกว่า เลข หลักสิบล่างเพิ่นมันเข้าดีค่ะเพิ่นเลยอยากมาเป็นสะพานบุญให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดมาเนาะมันก็เข้ามา4งวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม4งวดติดก็ดีเด้อค่ะรู้ฮอดว่าหลักสิบ มันมาตัวใดพี่น้องก็ สามารถซื้อได้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขล่างค่ะ พี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็อยากเจอแบบนี้ล่ะค่ะยิ่งจับคู่ให้น้อยๆหางพี่น้องก็มักค่ะท่านผู้ชมค่ะเซียนท่านใดที่เพิ่นแม่นๆหลักสิบหลักหน่วยกับจับคู่แม่นๆกับฝันแม่นมาบอกน้ำเชียในเด้อค่ะเดี๋ยวน้ำเชียสิขึ้นเบอร์โทรให้เด้อค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของ เซียนเพิ่นกะมีฉายาว่า อาจารย์ยอดธงค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์ยอดธงน้ำเชียค่ะขอขอบพระคุณที่เพิ่นเมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียเด้อค่ะ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ค่ะ ให้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะเฮ็ดหยังอยู่ค่ะอาจารย์
โอ้ตอนนี้แล้วครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวกำลังหาที่จอดอยู่
โอ้
มาโคราชครับผมน้ำเชี่ยวผมอยากนำเสนอตัวเลขนะครับผม
ค่ะ อัน
ครับ
เห็นอาจารย์โทรมาเป็นเลขคำนวณบ่คะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
เห็นมันเข้ามา3-4 งวดติดเหรอครับมันบ่ได้กลับก็เลยอยากฝากพี่ฝากน้องนะครับผม
ค่ะบนหรือล่างคะอาจารย์
เน้นล่างเลยครับผม
โอ้เน้นล่างค่ะ
ครับ
เขามา4งวดติดแม่นบ่คะอาจารย์บอกให้ฟังค่ะ
ครับผมแต่เข้ามา4 งวดติดเหรอครับ
ชื่อว่าอาจารย์ยอดธงแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นซื้อนี่อะไรครับฉายานี่อะไร
ค่ะ สายานี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อัน งวดว่าหันนี้ เข้าหยังคะอาจารย์หลักสิบค่ะ
ศูนย์ครับเข้า03นะครับไม่ได้กลับครับผมมันเข้าบ้านจะ1 กุมภาพันธ์นะครับสูตรนี่
โอ้เขามาแต่1 กุมภา
ครับ
สิเป็นหลัก
มันเข้า สูตรเก่ามันเข้าประมาณ6 งวดครับแล้วมันจะเปลี่ยนมามันก็จะเปลี่ยนนะมันถึงจะหลุดนะครับ
ค่ะ อัน
เนอะ1 กุมภาพันธ์ผมก็ได้หามันก็ได้หาของกับครบ7กับ4นะครับมันก็ได้57ตอนนั้น
ค่ะ
แล้วก็17 กุมภาพันธ์ก็ได้0ครับ ที่มันออก
อืม
07นะครับผม
ค่ะ
มันก็ถือตรงๆมันไม่ได้กราฟความเป็นหลักสิบงวดที่แล้วก็ได้0ต่อ03
อืม แต่กี้คือว่าโทรหาน้ำเชี่ยเนี่ยค่ะ <laughs>
ครับ โอ้กับว่ากาโทษครับยายแต่นี่ก็ยาย
โอ้อยากอายฟะนะค่ะท่านผู้ชม
อยากได้ตัวเลขมาหลายครับผมโอกาสมันก็มีผมว่าผมเห็นว่ามันนั่นผมก็เลยดันนะผมจะฝากพี่ฝากน้อง
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์
ไปลอง เบิ้งนะครับผมว่า
ค่ะ อันส่วนมากนี่เลขล่างอาจารย์นี่สิเป็นเซียนว่าง่ายๆคือหลักสิบล่างกันบ่ค่ะ
ครับเนี่ย10 บ่ต้องกลับเลยครับ
อืม ค่ะ
สำหรับสถิติที่ผ่านมาน่ะบ่ต้องกลับเลย
ค่ะ ค่ะ
มันบ่หลายดอกมันสิเน้นตัวมา2ตัวแต่ก็อยากกันไว้นะ
เอา
กันไว้จะ2ตัว
ค่ะ เอาอาจารย์
ครับ
งวดวันที่ 1เมษายน65น้ำเชี่ยขอเด้อค่ะ
ครับ
หลักสิบล่างแม่นหยังค่ะอาจารย์
ครับผม 5ครับตัวเดียวครับ
5ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
5ตัวเดียว จับคู่ละค่ะอาจารย์บัดนี้
59ครับ
59
50
50
52
52
53
53
ครับแล้วก็กันสูตรเก้าไว้นะครับ90 ตัวเดียว
กันสูตร 990ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดก็สิมี 5 คู่
เน้นสุด เน้นสุดๆก็59กับ50นะครับ
ค่ะ เน้นตัวใดกว่าค่ะอาจารย์
59 50
เน้น2ชุดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ซื้อแต่มันนั่นไงซื้อ50 บาทเมื่อไหร่กับตัวละ30 บาทน้ำตัวร่อง
ค่ะ
ประมาณนี้เด้อ
เลขว่าต้องกลับเนาะค่ะเนาะ
ไม่ต้องกลับหรอกครับมันหน่อยโอกาสมันก็หน่อยอยู่แล้วโอกาสที่ถือมันก็น้อยแต่ผมมั่นใจครับผมก็มั่นใจอยู่
ค่ะ
ตามสถิติที่มันผ่านมา
โอ้ ให้เขาเด้อค่ะอาจารย์
อาจจะทำเขาหรอครับ
ค่ะ อันมันเดินมาจากงวดจังค่อยสิเบรกเที่ยหนึงค่ะอาจารย์
ประมาณ6ครับ
อันสูตรนี้มาจากงวดแล้วค่ะ
ครับเปลี่ยนจากสูตรเก่า สูตรนี้มา3ครับในงวดที่4
โอ้6งวดจังค่อยสิหลุดเด้อค่ะ อันนี้มันเป็นงวดที่4
ครับ ถ้าสมมติว่าเขางวดนี้งวดหน้าก็ยังหนักแน่ก็ได้ครับงวดก็เบิ้งไว้ก่อน
ค่ะซ่อมเบิ่งก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับผม
ค่ะ
ก็ว่าได้ไปก๊อปผู้ใดมามันเป็นตัวเลขครับผมที่ผมเฮ็ดได้นะผมอยากฝากไว้ก่อนจะซื้อ
ค่ะ
ผมเซียนไหมขออนุญาตแอดมินนะผู้หลวงพี่คุณพ่อคุณแม่นะครับเซียนทั้งหลายเด้อ
ค่ะ
ขอฝากแค่ฝากตัวนะครับผม
ค่ะ
ขอนำเสนอตัวเลขที่ผมมั่นใจเนี่ยแหละ
ค่ะ
อยากแบ่งปันพี่น้องนะครับ
ค่ะ
ผมแต่ถ้าคือว่าแล้วเป็นเด็กอยู่นะครับเด็กหน่อยอยู่เนาะเกิดมาเยรุ่น
เกิดใหม่ใหญ่รุ่น
เมื่อกี้จะไปแข่งบารมีครับเพิ่นหรอกครับผมแต่ว่าอยากฝากพี่ฝากน้องมาซื้อนะครับ
ค่ะ
อันน้ำเชี่ยขอฝากบนเว็บตัวเดียวนะครับ ตัวเดียว
ขอฝากหยังก่อนค่ะอาจารย์
ฝากบนไว้ตัวเดียวครับ
เอาบอกมาเลยค่ะอาจารย์
เพราะว่า ตัวนี้มันเข้ามาแล้วสองงวดนะครับมันสองงวดติดแล้วนะมันสองตัวนะผมได้มาในงวดที่สาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
73ครับตัวเดียว
73ตัวเดียวบน
ครับลักร้อยนะถ้าล่อแม่บุญกำแพงและเพชรครับผมว่าถ้าผู้ใดอยากจับใส่
โอ้ ถ้าอีแม่
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าว่างไว้ให้ซื้อตามสูตรมันผมยามันบ่เข้ามันกับ073ครับ
อ๋ออัน
ครับ
เพราะว่า แสดงว่าเพิ่นแฟนคลับแม่บุญเพราะว่าแม่บุญให้มาสองงวดแล้วมันไปหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ
ครับผมก็ติดตามตลอดเป็นปีกว่าแล้วครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
แต่ว่า73ตัวเดียวครับผมก็มั่นใจครับให้ตัวเดียวครับข้างบน
73ให้ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาอ่ะ
แต่อย่าลืมเนอะมันตารางมันซื้อง่ายครับมันดึงลอตเตอรี่ได้นะครับมันซื้อที่หาลอตเตอรี่ง่ายมันบ่อันดอกมันออกนะเพราะว่า
ค่ะ
ผมก็อยากให้ก้อนหมู่สินะ
ค่ะ
แต่ว่าใครไปถือกับเตี้ยนผู้ใดอาจารย์คือปู่ก็ขอโทษนะครับมันแต่มันตรงกันเลยคือว่า ตัวเองนั่นเนาะตัว FC มั่นใจนะเพื่อความมั่นใจ FC นะครับ
ค่ะ
ครับถ้ามันไปตรงมันบ่เป็นเลขดังคือเลขไผดอกนี่เลขผมเห็นมามันอาจสิตรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนมันก็ให้เพื่อกันครับตามที่เบิ่งมาเนาะคือว่ามันหลายจนว่าซื้อบ่ถือซ้ำจะเกียคนละคันบ่ยึดไว้
ค่ะ <laughs> ว่านแหพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาอาจารย์ค่ะมีตัวใดที่ว่าลืมตัวใดก็โทรมาหาน้ำเชียในเด้อค่ะ
มันก็บ่มีเรื่องแบบมันจริงๆมันก็ได้แค่ว่า59กับ50นะครับ
ค่ะ
ที่จริง52กับ50มันอยู่ในกลุ่มนะมันอยู่ในกลุ่มที่ว่า52 53มันอยู่ในกลุ่มผมอยากมัน
ค่ะ
สวยมาน้ำติดมาจะสินะครับผมก็เลย ลงกันไว้แน่
ค่ะ
ครับ
ยันยัน
แค่ 5% ละเลข100ตัวให้5ตัวนะครับ
ค่ะ
มัน โอกาสถือแค่5%แค่นั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมมั่นใจครับว่ามันสิมาอยู่ผมก็ตามคือเก่า
ค่ะ
ครับ
เอา
บอกเก่าว่าเที่ยวโทรหาผมไม่ได้ครับจากนั่นสูตรผมบอกว่าเบิ่งสถิติผมเฮ็ดสถิติให้เบิ่ง
ได้ค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
โทรมาหาผมเบิ่ง
ค่ะ
ครับผมเนี่ย
ค่ะ
73ก็มั่นใจครับผม73ก็บนนะตัวเดียวไม่ต้องซื้อตัวอื่น
ค่ะ
ผมบ่ให้หลายตัวหรอกครับผมให้แค่นี้โอกาสก็บ่ค่อยหลายดอก
ค่ะ
แต่ว่าคิดว่ามันสิเข้าคิดว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีความเสี่ยงมันนะครับผมมันมีโอกาสเข้าโอกาสหลุดโอกาสมาได้ทุกตัวนะครับเลข
ค่ะ
ครับ
เอาอาจารย์บัดนี้น้ำเชี่ยขอบคุณหลายๆเด้อสิรบกวนอาจารย์สมีเด้อค่ะ
ครับผม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกะว่า สายาเพิ่นกะอาจารย์ยอดธงเนาะค่ะเพิ่นกะ ถนัดหลักสิบล่างค่ะ เพิ่นมาใหม่เด้อค่ะซ่อมเบิ่งหรือว่าพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าแต่ละสูตรของเพิ่นมันเดินดี 6 งวดติด มันจะค่อยสิไปเบรกอีกค่ะ เพิ่นก็ให้วิ่ง 5 หลักสิบค่ะ จับคู่59 50 52 53 กัน 90 เน้น 2 คู่ 59 50 ค่ะท่านผู้ชม บนเพิ่นก็ฝากมาให้นำตัวเดียวก็คือ 73 ค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะ เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียร์และเก่ามาเชียร์ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ